อย่าพึ่ง
เฮ้ยเออผ่านแล้วเหรอ
นี่มันด่าน13
เจ้าตัวเนี่ย
อ๋อไอ้นี่ไว้ทำเอาไว้ใช้ไดโนเสาร์ใช่ไหม
สองตัวเลยสองตัวเลย
เอ็งเล่นผ่าน
เอ้าเอ้า
เอ็งจะกดออกทำ
ยังไม่เสร็จยังไม่เอ้า
เอ็ง
ไม่
<laughs>
สายไปแล้วกันเองน้อง
อย่าหัวเราะ อย่าหัวเราะ
ไอ้ซอมบี้แหละไอ้ซอมบี้สมองอ่ะ
โอ้ยอย่าไปล้อ
ไอ้ร้ายฉันทำไมอ่ะ
<laughs>
อ้าวเฮตีหัวไอ้แจ็คเลยทำไมเออด่าแจ็คด้วยอ่ะ
จะไปรู้เหรอฮะ
ตื่นเช้าอ่ะ
ก็เอาก็ไม่มีอะไรมาคุยนี่ดา เอ็ง
เฮ้ยเดี๋ยวมันตก
<laughs> เฮ้ยโทษทีโทษที
กูสาโดนเตะออก
แจ็คเดี๋ยววันศุกร์หน้าอาจจะลงคลิปสั้นไม่ได้คลิปยาวเอ็งดูเต็มที่เลย
เขาวิ่งอะไรวะ
อย่าลืมไปดูช่อง SCGG Earth ด้วย ช่องคลิปเอิร์ธช่องนิยมอันดับหนึ่งของเมืองไทย
เมืองไทยนะ เอาไว้ดิ
สองใช้ทันตะวันสองหัวเลยเหรอ
ไอ้วันนี้พูดได้ไหม
อ๋อนี่มันรับช้าอ๋อนี่มันสามารถมันย้อนได้แต่ว่าเองระวังไอ้นี่ด้วยเพราะว่ามันจะไปพูดเลย
ให้จัดการนานแล้ว
จริงเหรอวะ
เคยเล่นผ่าน
เล่นผ่านจริงเหรอเดี๋ยวถ่ายห่าง
เฮ้ย เออจ้าเจ๊รู้เราเอาอันนี้มาใส่เนี่ยมันจะเป็นยังไงอะ
เคยเล่นไหมล่ะ
เจ๊ไม่เคยเอาอันนี้มาเล่นเลยนะ
จริงเหรอวะ
เดี๋ยวเจ๊เอาขึ้นอันนี้มาใส่อันนี้
โอ้ยไม่ดูสังเกตตรงนี้เหรอ
จริงด้วย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไอตัวโง่เอ้ยมึง
เฮ้ยเอาถั่วลันเตาเอาถั่วลันเตาไอ้นี่ผ่านไหมนี่ เอาถั่วลันเตาแบบยกหินเนี่ยนะ
เดี๋ยว เออ
นั่นไงนั่น โดนแล้วก็บอกไว้เอาถั่วลันเตา เฮ้ยโอ้ตัวนี้ไม่ เอาตัวนี้
เอาไอ้
โอ้ยเดี๋ยวช่วยกันเล่นมา อุ้ย ไอตัวนั้นมันมาทางนี้ ให้มันกิน อ๋อหรือว่าเราต้องเอาทันตะวัน มาวางตรงนี้วะ
ขอเริ่มลาหน่อยขอเอาลามาหน่อย้
โอ ยไม่ใช่
เฮ้ยได้แล้วไปตายแล้ว
เออก็ได้
เยอะทำอะไร
เล่นเกมซอมบี้
ออกไปซะ
ย้อน แล้วทีไรก็ยังอยู่เว้ย
อ้าวไอ้นี่ออก
ฮ่า เฮ้ยเดี๋ยวใช้นี่ก่อน
เดี๋ยวกูเอาอันนี้มาใส่อันนี้ก็ได้
สุดยอด
เอ้ยเอาอันนี้มาใส่อันนี้ว่ะ
เฮ้ยดีโกนอินดูซอมบี้มันมาเยอะแล้วเนี่ย
ไดเสา
เร็วๆเข้า
เอานี่ปิดไหม ในกัน
เออวะก็ดีนะ เอ้ยไอ้ไดโนเสาร์นี่มันกวนชอบไม่ไม่ชอบไอ้ไดโนเสาร์ไอ้ตัวเนี้ยเลยเอาแต่ตีบเอาแต่ทีบ
พัดยื นั่นมาแล้วจะเอานี่ออกก่อนได้ไหม
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
ออกไป
เฮ้ยเอาโทรเออไม่เป็นไรนี่ดีแล้วยังมีนี่อยู่
ไปออกไปซะออกไป ไปดึงมันเลย
เอ๊ะถ้าอย่างนี้นี่มันถ้าเกิดว่านี่ตายแล้ว
เฮ้ยเอานี่มา ขอร้อง
รู้อัพไหมเนี่ย เฮ้ยเอาไฟเอาไฟเอาไฟ
เอาไฟไม่ทันไฟไม่ทัน <gasps> เออ
เมื่อแบบนี้เล่นไม่ทันหรอก
เขาโหดมากเลยนะเอิร์ธ
อุ้ยเฮ้ยแจ็คกำลังมาแล้วเดี๋ยววันนี้รอก่อนวันนี้รอก่อน
อีซิไม่ยี่ไม่ไปยี่ไปยี่ไปยี่
ไม่
เอาตัวนี้มาใส่
โอ้ยเล่นผ่านนี่เนี่ย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเอาจริงด้วยแจ็คต้องเอา ต่อไม้ไฟนี่ นี่ไงย้อนมาแล้ว
เฮ้ยเริ่มลาเริ่มรอหอยหลับ เอาอันนี้มันอะไรเอานี่ไม่เกี่ยวอ่ะ
เอาซอมบี้มันเยอะจะช่วยยังไง อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่โง่ อุ้ยแจ็คเอ้ยเล่นเป็นปะเนี่ย
ไม่เป็น
แบบนี้เราก็ต้องแพ้ดิ
ไปเล่นเกมโยมเจ๊บอกว่าเจ๊เล่นเกมซอมบี้2อยู่นานแล้วอ่ะ
อ๋อแจ็คเดี๋ยวไม่เอ็งต้องใช้นี่
ชิดหายแล้ว ทำยังไงดีอะ น้องมาชาวแก๊งด้วยสิ
เฮ้ยเอ็งอะเล่นกากไง
เอ้ยเริ่มใหม่ไหม
เอาใหม่เหรอเอ้ยไม่ต้องเดี๋ยวทะเลาะที่มันมาก่อน
ไม่ ขอ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องเอานี่มาวาง ว้าย ไม่เหลือแล้ว
เอ้า
ยังรอดเหรอเนี่ย
ใส่หมวกเหล็ก
เออมันก็ใส่หมวกเหล็ก แพ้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  <laughs> เริ่มใหม่เลยครับ หรือว่าต้องอัปเดตก่อน
มีของดีไหม เอามา
เอาถั่วตดเน่าเลย